และขอให้ท่านเดินทางมีความปลายทางด้วยสวัสดิภาพและ
ขบวนด่วนที่ 86 นะครับต้นทางนครศรีธรรมราช
และได้การต่อไป มีโอกาสรับใช้ท่านอีกต่อไป
ปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ ไฟหน้าสีส้มสดใสเลยนะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับด่วนที่ 86 ต้นทาง นครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพวันนี้ทำขบวนโดย GEA 4523 นะครับ GEA 4523 พ้นโค้งบ้านโป่งไปแล้วนะครับสำหรับ ขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับตอนนี้พ้นโค้งบ้านโป่งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ช่องหนอมไหนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม